สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม มื้อนี้มารีวิวยันม่า สองรายการสองคันสองรุ่นครับผม ช่วงค่ำๆของวันที่สิบสี่ มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม สองรุ่นครับผมสามสิบเก้าแรงครับสี่สิบเก้าแรงครับผมสภาพสวยๆทั้งสองคันเก็บงานเก็บรัวซึมเรียบร้อยครับรถเครื่องเกียร์ดีทั้งสองคันครับผม มาเบิ่งคันแรกครับ คันนี้สามสิบเก้าแรงครับผม คันนี้หกร้อยชั่วโมงครับผมหกร้อยชั่วโมงสวยๆเลย เบิ่งปากใบมีดครับผม แทบบ่ได้ใช้งานครับผม รถจดทะเบียนปีห้าเก้าครับผม ปีห้าเก้าครับ รถอยู่แถวบ้านนี่แหละครับคันนี้ครับผม คันนี้ล้อเหลี่ยมเด้อครับผม ล้อเหลี่ยมล้อเอกสารครับยางเดิมพร้อมรถทั้งสี่เส้นครับผม ยางงามๆใส่กันดนๆครับผมยางหน้าก็เหลือหลายอยู่ครับ ยางหลังก็เหลือหลาย สีสันเดิมๆครับ เครื่องเกียร์ดีครับเครื่องเดิมๆ โอ้เห็นบ่น้อครับผม เครื่องเดิมเครื่องบ่เขกบ่ไอครับผม ช่วงล่างแห้งสีสันเดิมๆครับผม ช่วงล่างแห้งๆ ถ่ายงามๆครับผม พี ที โอ กับแถบบ่ได้ปั่นเลยครับ สวยๆเลยคันนี้ครับ อุปกรณ์ดันหน้าครับผมพานหลังเป็นพานหา พานหาของช่างหุ้ย โค้งสวยใบสวยครับผมใบงามทั้ง ทั้งหาใบครับผม หกร้อยชั่วโมงครับคันนี้ครับผม ปีห้าเก้าครับผมสภาพสวยๆสภาพเดิมๆครับ ครับผมสามสิบเก้า สามสิบเก้าแรงครับผม สวยๆเลย อ่าคันต่อมาคันนี้สี่สิบเก้าแรงครับผมถือโอกาสรีวิว อ่าอีกคันหนึ่งครับผม อ้ายชายทางกบินทร์ปราจีนครับผมที่จะเข้าเบิงมือฮื้อครับผมก็ถือโอกาสรีวิวให้ให้เบิงนำไปเลยเด้อครับผม ให้รีวิว คร่าวๆให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งครับผมพอดีเพิ่นอยู่ไกลอยู่ทางปราจีนพู้นครับ หรือพ่อแม่พี่น้องท่านใด ที่ยังสนใจอยู่ยังหาอยู่ก็ ถือโอกาสเบิ่งไปนำกันเลยเด้อครับผมคันนี้ครับ คันนี้สี่สิบเก้าแรงจดทะเบียนปีห้าแปดครับผม สภาพงามๆครับ นี่เก็บสีด้วยครับผม เก็บสีชุดข้านใบมีดครับผมเพื่อความสวยงาม สีอ่าสีเดิมกะงามอยู่หรอกครับพอดีมีไปอ่าผสมสีมาแล้วครับผมย่านสีมัน ย่านสีมันเสียนั่นแหละครับ ย่านเก็บไว้โดนแล้ว มันใส่งานบ่ได้ผมก็เลยอ่ะเอามาพ่นกับคันนี้ไปเลยครับผม ผมพอดีผสมมาไว้หลายเกินครับ ครับประมาณนั้นครับผมสีหล่อก็เก็บให้ครับผม เพื่อความสวยงามเก็บรายละเอียดเรียบร้อยครับผม ส่วนอ่าฝา กระโปรง บังโคลนพวกนี้เป็นสีสันเดิมครับ ที่เก็บกับมีข้านใบมีดแล้วก็ล้อ รถเป็นรถไฮครับผม คันนี้เป็นรถไฮ อุปกรณ์ก็มีด้านหน้าครับผมผานหลังผานหลังเป็นผานอ่าหกครับผมเป็นผาน ซี เอ็ม ที ครับ โค้งงามใบงามครับผมเป็นผานหก เลขไม่อยู่พันแปดร้อยครับผมหนึ่งพันแปดร้อยชั่วโมง สภาพงามๆอีกหนึ่งคันหนึ่งรายการครับผม ปีห้าเก้า สี่สิบเก้าแรงก็เป็นระบบเกียร์เดินหน้าเก้าเกียร์ครับผมถอยหลังเก้าเกียร์เป็นเกียร์อ่า shuttle ครับผมเกียร์ไต่พวงมาลัยคือกัน เป็นเครื่องสี่สูบเครื่อง direct ครับผม สองพัน ประมาณสองพันสองสองร้อยซีซีครับ ครับโดยรวมกับประมาณนี้ครับผมยางหน้าเบอร์แปดขีดสิบแปดยางหลังเบอร์สิบสามจุดหกขอบยี่สิบหกครับผม ส่วนสามสิบเก้าแรงก็เป็นระบบอ่าแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังครับผม เกียร์ไต่พวงมาลัยคือกันเกียร์ shuttle ครับผมยางหน้าแปดขีดสิบหกยางหลังสิบสองจุดสี่ขีดยี่สิบสี่ครับผม เครื่องสามสูบ direct ครับผม ประมาณนั้นครับผมพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจ ท่านใดหาอยู่กะโทรมาติดต่อสอบถามได้ครับผม เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษอยู่ใน อ่าตัวอำเภอนี่แหละครับ อยู่ในพื้นที่บ้านเสียวตำบลเสียวอำเภอเบญจลักษ์ครับ ที่เส้นซีเลนครับผมเส้นซีเลนเส้นสองศูนย์แปดห้าเส้นที่จะตัดไปอุบลราชธานีครับผมเส้นที่จะตัดเข้าไปตัวอำเภออ่าตัวจังหวัดอุบลราชธานีอำนาจเจริญประมาณนั้นครับผม มาบ่ฮอดมาบ่ถึง อ่าโทรมาติดต่อสอบถามได้ครับผม อยู่ร้านก็มีหลายขั้นหลายรายการอยู่เด้อครับผม โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับผมฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใส่บ่ขาดมือครับผมร่ำรวยร่ำรวยครับ จากใจ พีซีแทรกเตอร์ครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ